สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Cholticha KUMDANGSAI รหัสนิสิต 6710800113 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อผู้นำการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ ในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ โดยคนที่เลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรัชกาลที่ 9 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ เหตุผลที่เลือกนะคะ เพราะว่า ทรงให้ความสำคัญกับการเกษตรตลอดรัชสมัยของพระองค์ค่ะ เพราะทรงตระหนักว่าเกษตรกรรมเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนไทยนะคะ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน การพึ่งพาตนเอง และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้เกษตรกรไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถรับมือกับปัญหาทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยผลงานที่ยกมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ผลงานค่ะ นั่นก็คือ 1 โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ 2 ศูนย์ศึกษาและพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ 3 ฝายชะลอน้ำและโครงการแก้มลิน 4 การพัฒนาพันธุ์ข้าวและพืชเศรษฐกิจค่ะ โดยโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ พระองค์แนะนำให้เกษตรกรแบ่งที่ดินออกเป็น 4 ส่วนหลัก เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างสมดุลและเกิดประโยชน์สูงสุด 1 นะคะ ก็คือที่ดิน 30% แบ่งสำหรับน้ำ ขุดบ่อหรือสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปี 2 ที่ดิน 30% สำหรับปลูกข้าวค่ะ ก็คือการปลูกข้าวไว้บริโภคเป็นหลัก หรือสามารถปลูกเพื่อผลิตและขายแลกเปลี่ยนกันในชุมชน 3 ที่ดินสำหรับพืชผสมผสานค่ะ การปลูกพืชผักผลไม้สมุนไพร ไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจ ช่วยให้มีอาหารตลอดทั้งปีและลดต้นทุนค่าใช้จ่าย 4 ที่ดิน 10% นะคะ ก็คือสำหรับที่อยู่อาศัยและก็เลี้ยงสัตว์ค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับบ้าน โรงเรือน และเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ เป็ด วัว ควาย นั่นเองนะคะ โดยเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นแนวคิดที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานให้แก่เกษตรกรไทยเพื่อสามารถพึ่งพาตนเองได้และลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าโดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจและภัยแล้งค่ะ ประโยชน์ของเศรษฐกิจ ขออภัยค่ะ ประโยชน์ของเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือลดความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจและภัยธรรมชาตินะคะ ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีอาหารและน้ำตลอดปี ลดต้นทุนการผลิตก็คือปลูกพืชหลายชนิดลดพึ่งพาปัจจัยภายนอก มีรายได้หลายทางก็คือไม่ต้องพึ่งพาพืชเชิงเดี่ยว สามารถขายผลผลิตส่วนเกิน ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมก็คือการลดการใช้สารเคมีและการใช้ทรัพยากรอย่างสมดุล แล้วก็ช่วยให้คนในชุมชนช่วยกันพัฒนาและพึ่งพากันเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือศูนย์การศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ โดยที่ใส่ตัวอย่างมาทั้ง3ศูนย์นี้นะคะ ก็คือเป็นต้นแบบของการนำความรู้ไปใช้ปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองค่ะ รัชกาลที่ 9 ทรงพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ 6 ศูนย์ขึ้นมาเพื่อเป็นต้นแบบด้านการพัฒนาเกษตรกรรมและสิ่งแวดล้อม โดยศูนย์เหล่านี้ทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตก็คือเกษตรกรและประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้นะคะ วัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อศึกษาทดลองและพัฒนาเกษตรกรรมที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมของแต่ละภูมิภาค เพื่อถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้กับเกษตรกร เป็นศูนย์กลางการแก้ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติเช่นดินเสื่อมโทรม น้ำแล้ง น้ำท่วม แล้วก็ช่วยฟื้นฟูป่าไม้และส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อมานะคะก็คือศูนย์อันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ เพราะว่ามีทั้งหมด 6 ที่นะคะ ลองยกตัวอย่างมา 1 อันก็คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็ปัญหาหลักก็คือ การแก้ปัญหาเรื่องดินเสื่อมโทรมขาดความอุดมสมบูรณ์ แนวทางการแก้ไขนะคะ ก็ต้องปรับปรุงดินโดยใช้พืชปุ๋ยสดและปุ๋ยอินทรีย์ พัฒนาเกษตรผสมผสานปลูกพืช และเลี้ยงสัตว์ร่วมกัน ส่งเสริมการปลูกผลไม้เช่นมะม่วงทุเรียนค่ะ <coughs> ผลประโยชน์ที่ได้รับนะคะ เกษตรกรสามารถนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในพื้นที่ของตน ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ เช่นป่าไม้และแหล่งน้ำ แล้วก็พัฒนาแนวทางการเกษตรกรรมที่ยั่งยืน เป็นต้นแบบให้กับโครงสร้างพัฒนาชุมชนทั่วประเทศค่ะ ศูนย์ศึกษาทั้ง 6 แห่งนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญและช่วยให้เกษตรกรไทยมีแนวทางการทำเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นที่ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศูนย์ไหนเป็นพิเศษก็สามารถนำชื่อไปศึกษาได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่อง ฝายชะลอน้ำ และโครงการแก้งดินค่ะ ฝายชะลอน้ำเป็นการบริหารจัดการ น้ำตามแนวพระราชดำริ ก็คือ หลักการของฝายนะคะ ก็คือสร้างฝายเล็กๆ กั้นลำธารหรือทางน้ำไหล ไม่ปิดกั้นทั้งหมด แต่ช่วยชะลอการไหล เมื่อน้ำไหลช้าลงจะเกิดการ ซึมลงสู่ดินมากขึ้น ช่วยเติมน้ำใต้ดิน ค่อยๆระบายน้ำไปสู่พื้นที่ท้ายน้ำอย่างสมบูรณ์ ลดโอกาสเกิดน้ำท่วมค่ะ ประโยชน์ของฝายชะลอน้ำนะคะ ก็คือลดความรุนแรงของน้ำท่วม กักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง ป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน แล้วก็ช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศค่ะ ทำให้สัตว์น้ำและพืชเนี่ยเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนโครงการแก้งดินเป็นการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวค่ะ โครงการแก้งดินเป็นแนวทางการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวที่เพื่อช่วยให้ดินเปรี้ยวสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ <coughs> โดยทดลองและพัฒนาแนวทางที่ศูนย์ศึกษาพัฒนา พิกุลทองในจังหวัดนราธิวาสค่ะ หลักการของโครงการแก้งดินนะคะ ก็คือแก้งดินโดยทำให้เปียกและแห้งสลับกันค่ะ กระบวนการนี้ช่วยให้สาร ไพเรตทำปฏิกิริยาเต็มที่จนหมดฤทธิ์ หลังจากนั้นจึงปรับสภาพดินด้วยปูนขาวหรือปูนโดโลไมต์ สุดท้ายสามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือพืชปุ๋ยเพื่อลด พืชหรือพืชปุ๋ยสดเพื่อฟื้นฟูดินค่ะ ประโยชน์ของการแก้งดินนะคะ ก็คือเปลี่ยนดินเปรี้ยวให้กลับมาใช้เพาะปลูกได้ แล้วก็ลดต้นทุนของเกษตรกรเพราะไม่ต้องใช้สารเคมีมาก ช่วยเพิ่มพื้นที่การเกษตรของประเทศโดยฟื้นฟูดินที่เสื่อมโทรม แล้วก็เป็นต้นแบบของการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวในหลายพื้นที่ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการพัฒนาพันธุ์ข้าวและพืชเศรษฐกิจค่ะ การพัฒนาพันธุ์ข้าวและพืชเศรษฐกิจนะคะ มุ่ง เน้นการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะการพัฒนาพันธุ์ข้าวที่สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมและภัยธรรมชาติได้ การส่งเสริมพืชเศรษฐกิจสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ โดยการพัฒนาพันธุ์ข้าวในประเทศนะคะ ได้รับความสนใจอย่างมาก เนื่องจากข้าวเป็นพืชหลักในการยังชีพของประชาชน และเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในระบบ การเกษตรค่ะ พันธุ์ข้าวที่พัฒนานะคะ ก็เป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวพันธุ์ต้านโรค และก็ข้าวปรับปรุงใหม่ค่ะ ข้าวหอมมะลิ ให้เราพัฒนาก็เพื่อให้ทนทานต่อโรคและแมลงนะคะ เราพัฒนาข้าว ที่ทนทานต่อการต้านโรคเพราะว่าจะได้ไม่เกิดโรค เช่นโรค ข้าวใบไหม้และโรคที่เกิดจากการระบาดของแมลงอะค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถทนทานต่อภัยแล้งและน้ำท่วมโดยการคัดเลือกพันธุ์ที่มีระบบรากแข็งแรงนะคะ ประโยชน์ของการพัฒนาพันธุ์ข้าวนะคะ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มผลผลิตแต่ยังช่วยให้เกษตรกรสามารถปลูกข้าวได้ในพื้นที่ที่มีจำกัด หรือมีสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ลดการพึ่งพาการใช้ปุ๋ยเคมีที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เพิ่มความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการเกษตรค่ะ แล้วก็การพัฒนาพืชเศรษฐกิจ ในประเทศไทยนะคะ เช่นยางพารา น้ำมันปาล์ม แล้วก็ผลไม้ต่างๆเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ในการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเช่นเดียวกันค่ะ โดยขอสรุปไว้ดังนี้นะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาภาคการเกษตรกรรมของไทย โดยให้ความสำคัญกับการพึ่งพาตนเอง ความยั่งยืน และการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผลงานของพระองค์เนี่ยช่วยให้เกษตรกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ